ลาโลกตัดปัญหายิงสมองหนีโรคร้ายเหยื่อความเครียดอาจารย์ระดับหกทนต่อโรคร้ายที่ก่อกินไม่ไหวทุกทรมานไม่ได้หลับนอนคว้าแมกนัมจุดสองสองเจาะขมองลาโลกตัดปัญหาทิ้งความเศร้าไว้ให้คนใกล้ชิดทั้งลูกศิษย์ผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ยิงตัวตายหนีความเครียดนี้เปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ร้อยตำรวจเอกจักริดนองมณีร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงได้รับแจ้งจากวิทยุของเจ้าหน้าที่ทางหลวงประจำตู้ยามที่ลานช้างอำเภอเขาชัยสนว่ามีเหตุฆ่าตัวตายโดยใช้อาวุธปืนที่บ้านเลขที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่เก้า บ้านควนยวนจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้วรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจโทเลอพงษ์ผู้ไพบูลย์สารวัตรสอบสวนและกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งร่วมด้วยหน่วยกู้ภัยพัทลุงบ้านดังกล่าวเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวภายในบ้านมีญาติญาติและเพื่อนบ้านของผู้ตายมุงดูกันอยู่เต็มบ้านจึงเข้าไปตรวจสอบพบศพเป็นหญิงนอนหงายเหยียดยาวเสียชีวิตอยู่ภายในห้องนอนสภาพศพอยู่ในชุดกางเกงขาสั้นสวมเสื้อแขนสั้นสีน้ำเงินดำทราบชื่อต่อมาว่านางสาครดอนจันทร์อายุ สามสิบแปด ปีเป็นอาจารย์สอนระดับหกโรงเรียนบ้านควนยวนตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนและเป็นภรรยาของนายชนินดอนจันทร์เป็นอาจารย์ระดับเดียวกันและเป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวสภาพศพผู้ตายถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดแมกนัมจุดสองสองเข้าที่บริเวณขมับขวาหนึ่งนัดกระสุนทะลุขมับซ้ายจากการตรวจสอบสถานที่พบอาวุธปืนแมกนัมจุดสองสองตกอยู่ใกล้ๆกับมือขวาของผู้ตายหนึ่งกระบอกมีปลอกกระสุนค้างอยู่ในรังเพลิงหนึ่งปลอกและกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงอีกหนึ่งนัดและบริเวณที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใดหลังจากการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วจึงมอบศพให้กับมูลนิธิพัทลุงนำศพส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการผ่าพิสูจน์โดยละเอียดอีกครั้งสอบสวนนายชนินดอนจันทร์สามีของผู้ตายได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่านางสาครผู้ตายได้เป็นอาจารย์สอนอยู่ในชั้นอนุบาลแต่งงานอยู่กินกับตนจนมีบุตรด้วยกันสามคนเป็นหญิงสองคนชายหนึ่งคนสำหรับทางด้านครอบครัวตนกับภรรยาไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาอะไรเลยและภรรยาตนเป็นที่รักใคร่ของบรรดาลูกศิษย์และเพื่อนๆที่เป็นอาจารย์ด้วยกันแต่มาระยะหลังเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาภรรยาตนได้ป่วยเป็นโรคประสาทอ่อนๆตนได้พาภรรยาไปตรวจและรักษาโรคประสาทหลายครั้งติดต่อกันแต่อาการก็ยังไม่ทุเลาลงมีแต่จะเพิ่มขึ้นประกอบกับภรรยาตนมีความเครียดอยู่บ่อยๆจนถึงขนาดไปไม่ไหว และเก็บตัวอยู่เงียบๆตามลำพังและบางครั้งเคยบ่นให้ตนและญาติๆฟังอยู่เสมอว่าน้อยใจในโชคชะตาชีวิตที่ต้องมาเป็นโรคประหลาดนี้อยากตายให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยถ้าอาการของตนยังไม่หายขอฝากลูกๆด้วยจะไม่ขออยู่ต่อไปแต่ตนไม่คิดว่าเหตุร้ายจะเกิดขึ้นกระทั่งวันเกิดเหตุตนและผู้ตายเข้านอนแต่หัวค่ำส่วนลูกทั้งสามคนไปนอนที่บ้านยายกันหมดและตนตื่นนอนเมื่อประมาณตีห้าเพื่อลุกขึ้นมานั่งทำงานฝีมืออยู่หน้าบ้านในขณะที่ผู้ตายนอนหลับอยู่กระทั่งเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดจึงรีบวิ่งไปดูภายในห้องนอนพบว่าภรรยาตนใช้อาวุธปืนยิงหัวตัวเองตายคาที่นอนและได้วิ่งไปแจ้งพ่อกับแม่และญาติญาติของผู้ตายรีบมาดูศพและแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาสอบสวนดังกล่าวร้อยเวรจึงบันทึกคำให้การของนายชนินไว้เป็นหลักฐานและมอบศพให้กับญาติเพื่อบำเพ็ญกุศลต่อไปเจ้าหน้าที่ตั้งข้อสันนิษฐานว่านางสาครฆ่าตัวตายในครั้งนี้เชื่อว่าผู้ตายน่าจะมีปัญหาทางครอบครัวหรือไม่ก็เรื่องหนี้สินกระทั่งคิดมากและเกิดความเครียดจนเป็นโรคประสาทและในที่สุดจึงแก้ปัญหาโดยการฆ่าตัวตายการฆ่าตัวตายไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหา